Core Web Vitals คืออะไรนะครับ ทำไมคนทำเว็บไซต์จะต้องรู้ สำคัญยังไงต่อธุรกิจ และเพิ่มยอดขายให้เราได้ยังไงบ้าง วันนี้เราจะมาคุยกันครับ เคยไหมครับเวลาที่เราเข้าเว็บไซต์ไหนไปนะครับแล้วเรารู้สึกว่าเฮ้ยการใช้งานเนี่ยมันไม่ค่อยจะ smooth สักเท่าไหร่ เราอาจจะรู้สึกหงุดหงิดนะครับอย่างเช่นเว็บไซต์มันโหลดช้าๆนะครับหรือว่าเข้าไปแล้วเนี่ยเว็บไซต์มันมีความยุกยิกยุกยิกนะครับจะใช้งานก็รู้สึกว่ามันไม่ค่อยจะ friendly ไม่ค่อยสะดวกกับเราสักเท่าไหร่ หรือแม้กระทั่งบางทีนะครับเราคลิกปุ่มไหนไปที่เว็บไซต์นะครับแล้วรู้สึกว่าเว็บไซต์นั้นอ่ะมันอาจจะยังไม่ได้ตอบสนองเราได้เร็วขนาดนั้น จริงๆ พวกนี้ครับเราเรียกว่า user experience ทีนี้ครับในมุมของคนทำเว็บไซต์นะครับหรือว่าเจ้าของธุรกิจที่มีเว็บไซต์นะครับควรจะต้องคำนึงถึงเรื่องนี้มากๆนะครับซึ่งในมุมของ Google เองนะครับเขาได้มีตัวช่วยที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถวัดผลได้นะครับว่าเว็บไซต์เรามี user experience ที่ดีกับ user ของเราแล้วหรือยังนะครับผ่านตัวชี้วัดที่เรียกว่า Core Web Vitals นะครับถ้าเราไป search บน Google ดูนะครับเราจะรู้ว่า Core Web Vitals เนี่ยมันสำคัญมากๆ ที่จะช่วยทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับถูก search เจอบน Google ได้ง่ายมากขึ้นนะครับเพราะว่า Google นะครับเขาชอบเว็บไซต์ที่ค่าคะแนน Core Web Vitals ดีนั่นเอง ทีนี้นะครับเจ้า Core Web Vitals มันคืออะไร Core Web Vitals นะครับมันคือชุดตัวชี้วัดครับที่จะคอยประเมินคะแนนของเว็บไซต์ของเราครับว่าเฮ้ยโหลดช้าไหมมีความกระตุกไหมในการใช้งานนะครับหรือว่ามีความ responsiveness ได้เร็วมากน้อยแค่ไหน ตรงนี้ครับมันสามารถที่จะชี้วัดออกมานะครับเป็นตัวเลขให้กับคนที่พัฒนาเว็บไซต์ หรือเจ้าของธุรกิจเนี่ยได้รู้แล้วก็ได้ปรับปรุงให้ดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งเจ้า Core Web Vitals นะครับในปี สองพันยี่สิบห้า นะครับประกอบไปด้วย สาม ปัจจัยหลักๆครับมาที่ตัวชี้วัดตัวแรกกันก่อนเลยนะครับก็คือ LCP นะครับหรือว่า Largest Contentful Paint Largest Contentful Paint นะครับเป็นตัว metric นะครับหรือตัวชี้วัดที่บ่งบอกนะครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยโหลดช้าจากไฟล์ประเภทไหน ซึ่ง Google นะครับเขาได้มีการระบุเอาไว้ด้วยว่าเว็บไซต์ที่ ยู เอ็กซ์ ดีนะครับควรจะต้องโหลดไม่เกิน สองจุดห้า วินาที ถึงจะทำให้ User นะครับได้รับประสบการณ์ผู้ใช้งานที่ดีนั่นเอง แต่ถ้าเว็บไซต์ของเรานะครับเปิดมาปุ๊บแล้วโหลดเกิน สองจุดห้า วินาที อันนี้รู้เอาไว้ได้เลยครับว่าเว็บไซต์เราน่าจะมีปัญหาต่อ User Experience แล้ว ซึ่งสาเหตุหลักๆนะครับที่เรามักจะเจอกันว่าทำไมค่าคะแนน LCP ของเว็บไซต์ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยดีมากนักเนี่ยมันมักจะเกิดจากไฟล์ประเภท media ครับไฟล์ media บนเว็บไซต์ของเราถ้ามองง่ายๆเลยนะครับอย่างแรกก็คือรูปภาพนั่นเอง รูปภาพที่ใหญ่มากเกินไป หรือรูปภาพที่มีจำนวนเยอะมากเกินไปนะครับในตอนที่เขาโหลดหน้านั้นขึ้นมานะครับส่งผลอย่างมากที่จะทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับโหลดช้าลง สอง เลยครับคือไฟล์ประเภทวิดีโอไฟล์วิดีโอนะครับหลายคนอาจจะรู้สึกว่าเฮ้ยเวลาฉันเปิดเว็บไซต์ของเราขึ้นมาแล้วเราเจอวิดีโอเนี่ยเราอาจจะรู้สึกว่า user ของเราเนี่ยเขาน่าจะชอบถูกไหมครับแต่ความเป็นจริงแล้วนะครับถ้ามันโหลดช้าหรือมันไม่ขึ้นนะครับมันใช้เวลาในการดาวน์โหลดเนี่ย Google เนี่ยเขาจะประเมินครับว่าเว็บไซต์ของเราเนี่ยอาจจะมีค่า LCP ที่ไม่ค่อยดีมากนัก ซึ่งจะส่งผลโดยตรงนะครับต่อการจัดอันดับและ user experience นั่นเอง แล้วเราอ่ะจะแก้ไขเว็บไซต์ของเราครับให้มันโหลดเร็วขึ้นได้ยังไง อย่างแรกก่อนเลยครับ เราจะต้องรู้จักไฟล์นะครับว่าไฟล์รูปภาพนะครับมีหลายประเภทครับ ไม่ว่าจะเป็น JPEG พี เอ็น จี นะครับหรือว่าจะเป็น GIF นะครับทั้งหมดทั้งมวลนี้ครับไม่ friendly ต่อ Google และทำให้เว็บไซต์โหลดช้านั่นเอง ในปัจจุบันนี้นะครับมันจะมีformat หนึ่งครับที่มีคนพัฒนาออกมาเพื่อทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับสามารถโหลดเร็วขึ้น โดยที่ขนาดไฟล์เนี่ยไม่จำเป็นจะต้องเล็กมากๆนะครับตัวนั้นก็คือ WebP นั่นเองครับซึ่ง WebP เนี่ยเป็นนามสกุลของไฟล์ที่เป็นรูปภาพประเภทหนึ่งนะครับที่ก่อนที่เราจะต้องอัปโหลดขึ้นเว็บไซต์เนี่ยควรจะต้องแปลงไฟล์ของเราเนี่ยให้กลายเป็น WebP ก่อนที่จะอัปโหลดขึ้นไปนั่นเอง และอีกอันหนึ่งนะครับอันนี้เรียกว่าเทคนิคการทำ Lazy Load Lazy Load คืออะไรนะครับ ในมุม Developer เนี่ยน่าจะเคยได้ยินกันมาบ่อยแล้ว แต่ถ้าเป็นในมุมของนักการตลาดหรือเจ้าของธุรกิจนะครับ Lazy Load หมายถึงว่าสมมตินี่คือหน้าเว็บไซต์ของเรานะครับ ยาวมากๆเลย ข้างล่างเนี่ยมีรูปภาพเต็มไปหมดเลยนะครับ แต่เราอาจจะใช้เทคนิค Lazy Load นะครับในการทำให้หน้าเว็บไซต์ของเราเนี่ยไม่ต้องแสดงผล หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ตั้งแต่เว็บแรกที่เขากดเข้าเว็บไซต์ แต่แสดงผลและโหลดเฉพาะสิ่งที่จำเป็นในการแสดงผลณช่วงเวลานั้นเท่านั้น ตรงนี้ครับจะช่วย save เวลาที่ทำให้เวลาเราคลิกเข้าเว็บไซต์นะครับ มันจะโหลดเร็วขึ้นนั่นเอง ปัจจัยข้อที่ สอง ของ Core Web Vitals นะครับ เราเรียกว่า INP ครับ หรือว่า Interaction to Next Paint เจ้าข้อเนี่ยครับ มันมีความสำคัญยังไง ก่อนอื่นอยากจะให้ดูอันนี้ก่อนครับ เป็นตัวอย่างการใช้งานเว็บไซต์ เวลาที่เรากำลังคลิกหรือว่าแตะอะไรนะครับบนหน้าเว็บไซต์นะครับเราอาจจะรู้สึกว่าเราต้องการการ response หรือการตอบสนองในทันที แต่จากตัวอย่างเนี้ยเราอาจจะเห็นได้นะครับว่าทำไมคลิกแล้วนะครับถึงไม่มีการตอบสนองโดยทันที อันนี้อาจจะเป็นปัจจัยหนึ่งนะครับที่ทำให้ค่าคะแนน INP ของเราอะไม่ดี ซึ่งถ้าถามว่า INP คืออะไรนะครับ INP เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดที่บ่งบอกเรื่องของการตอบสนองของเว็บไซต์ครับ ไม่ใช่จังหวะที่เขาโหลดนะ แต่เป็นจังหวะที่ว่าไม่ว่าเราจะคลิกหรือว่าแตะอะไรบนหน้าเว็บไซต์ครับ การตอบสนอง การเปลี่ยนสี เปลี่ยนปุ่ม เปลี่ยนหน้าต่างๆนะครับ มันเกิดขึ้นโดยทันทีหรือเปล่า ซึ่งถ้าเกิดว่ามันเกิดขึ้นช้า มันอาจจะส่งผลต่อ user experience ที่ไม่ดีครับ แต่ถ้าเกิดว่าเกิดขึ้นเร็วเนี่ย มันอาจจะทำให้การใช้งานเนี่ย smooth แล้วก็ลื่นไหลมากกว่า ซึ่ง Google นะครับเขามีประเมินเอาไว้ด้วยนะครับว่าเว็บไซต์นะครับควรจะต้องตอบสนองต่อการคลิก หรือว่าการแตะบนหน้าเว็บไซต์นะครับภายใน ศูนย์จุดสอง วินาที หรือว่า สองร้อย millisecond นั่นเอง ถ้าเกิดว่ามันเกินกว่านี้ครับ มันอาจจะมีค่าคะแนนที่ไม่ค่อยดีมากนัก โดยเฉพาะอย่างยิ่งจากในตัวอย่างแรกที่ได้เห็นนะครับ อันนี้น่าจะเกินประมาณ ศูนย์จุดห้า วินาทีเลย ซึ่งก็นานมากพอนะครับที่จะทำให้ user อย่างเรานะครับรู้สึกว่าเว็บไซต์เนี่ยไม่ค่อยจะ friendly สักเท่าไหร่ ซึ่งถ้าพูดถึงเรื่อง solution นะครับในการทำค่าคะแนน INP ของเราให้มันดีขึ้นนะครับเราอาจจะมีการปรับปรุงเรื่องของการใช้ JavaScript บนเว็บไซต์ อันนี้อาจจะเริ่มเทคนิคนิดนึงนะครับ แต่อยากจะบอกว่าเวลาที่ Element ต่างๆ บนหน้าเว็บไซต์เนี่ย มันมีการขยับนะครับ หรือมี interaction นะครับ เด้งไปเด้งมาเหมือนในตัวอย่างเนี่ย ส่วนใหญ่แล้วจะถูกเขียนด้วย JavaScript ซึ่งส่งผลทำให้เว็บไซต์เนี่ยมีความช้าลงด้วยนะครับ อันเนี้ยต้องไปคุยกับทาง Developer ว่าจะแก้ไขเรื่องนี้ยังไง ทางในเรื่องของการตอบสนองที่เร็วขึ้นนะครับ ไม่ทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับ รู้สึกว่ามันช้าหรือว่ามันอืดต่อ User นั่นเอง และอีกอย่างหนึ่งนะครับ ก็ไม่ควรจะต้องใช้ JavaScript เยอะเกินไป เอาง่ายๆเลย ถ้าหลีกเลี่ยงอะไรพวกนี้ได้ หลีกเลี่ยงเลยครับ พยายามลดเรื่องของพวก Animation หรือว่าอะไรพวกนี้ลง จะทำให้เว็บไซต์ของเราได้ค่าคะแนน INP ที่ดีขึ้นนั่นเอง ปัจจัยตัวสุดท้ายของ Core Web Vitals นะครับ ก็คือ CLS นะครับ หรือว่า Cumulative Layout Shift นะครับ CLS เนี่ยมันเป็นตัวชี้วัดอีกตัวหนึ่งที่สำคัญมากๆนะครับ ผมอยากจะให้ดูตัวอย่างนี้ก่อนว่า เวลาที่คุณเห็นเว็บไซต์แบบนี้แล้วนะครับ คุณรู้สึกว่ามันใช้งานง่าย หรือรู้สึกว่ามันน่าอึดอัดครับ จากตัวอย่างคุณจะเห็นได้เลยนะครับ เวลาที่เรานะครับมีการกำลังพยายามจะใช้งานตัวเว็บไซต์อยู่นะครับ แล้วสมมติเราจะกดปุ่มที่สำคัญมากๆนะครับ แต่ไอ้ปุ่มเนี้ยอยู่ดีๆมันดันเด้งนะครับไปอีกตำแหน่งหนึ่ง อาจจะเป็นเพราะว่ามี pop-up ที่โผล่ขึ้นมา หรืออาจจะเป็นเพราะอะไรก็แล้วแต่บนเว็บไซต์นะครับที่ทำให้ layout ของเว็บไซต์มันเปลี่ยนทิศทาง เช่นมันอาจจะถูก drop ลงมา มันอาจจะถูกสลับนะครับ หรือมันอาจจะถูกพรึบนะครับแบบนี้มันอาจจะทำให้ user experience เนี่ยเขาไม่ค่อยดี ถ้าเห็นจากในตัวอย่างนี้นะครับ เราจะเห็นได้เลยว่า คนคนนี้กำลังจะยืนยันออเดอร์นะครับที่กำลังจะซื้ออยู่นะครับและกำลังจะกดปุ่มสีฟ้าเพื่อยืนยันออเดอร์ด้านมันมี pop-up นะครับเด้งขึ้นมาจากข้างบนทำให้ปุ่มสีฟ้าเนี่ยมันร่วงลงมา แต่ user คนเนี้ยเขาไม่ได้อยากจะซื้อแล้วนะครับเขาจะกดปุ่ม back แต่ด้านไอ้ปุ่มสีฟ้ามันเด้งลงมาแทนตำแหน่งของปุ่ม back เกิดอะไรขึ้นครับทำให้ออเดอร์ที่เขากำลังจะไม่อยากซื้อละ ดันกลายเป็นถูก confirm ทั้งหมด ลองนึกภาพนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเราเองเนี่ย เราคงจะโวยเว็บไซต์นี้มาก ๆ เลย ในมุมของ Google เองนะครับ เขาเห็นว่าสิ่งนี้เป็นสิ่งที่สำคัญในมุมของ user experience ครับ เขาพยายามที่จะออกแบบ metric ตรงนี้มานะครับ เพื่อคนที่กำลังพัฒนาเว็บไซต์นะครับ ให้เข้าใจและตระหนักถึง user experience ในมุมนี้เช่นเดียวกัน เพราะถ้าเกิดว่าเรากำลังใช้งานอยู่นะครับ แล้วมันมีอะไรที่มันเด้งมาแบบเนี้ย user ก็จะไม่ค่อย happy สักเท่าไหร่ ทีนี้ครับในมุมของ CLS นะครับมันถูกกำหนดเอาไว้โดย Google ว่าค่าคะแนนที่ดีนะครับควรจะต้องไม่เกิน ศูนย์จุดหนึ่ง วินาที ซึ่งเอาจริงในมุมของ Developer มันทำยากมากครับทุกคน ถ้าเกิดว่าเป็นไปได้เนี่ยมันไม่ควรจะต้องมีทาง Pop up ไม่ควรจะมีการปรับ Layout หรือไม่ควรจะต้องมีการเคลื่อนไหวพึบพับนะครับที่ทำให้มุม User เนี่ยเขารู้สึกว่ามันใช้งานยากขึ้นนั่นเอง ซึ่งจริงๆ Solution นะครับในการปรับปรุงนะครับมันอาจจะมีหลากหลายข้อมากนะครับแต่ขอยกตัวอย่างที่มักจะเจอเลยนะครับข้อแรกก่อนเลยก็คือหลีกเลี่ยงครับที่ทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับโหลด Pop up ในขณะที่คนกำลังใช้งานอยู่นั่นเอง ข้อที่ สอง เลยนะครับเวลาที่เรามีฟอนต์ที่มันอาจจะค่อนข้างแตกต่างนะครับหรือว่าฟอนต์ของเราเนี่ยมันไม่ค่อยจะ standard สักเท่าไหร่ เข้าใจนะครับในมุมว่าเว็บไซต์เนี่ยมันจะต้องสวย แต่บางทีฟอนต์พวกนั้นน่ะมันด้านโหลดช้ากว่าคนอื่นนะครับเว็บไซต์เนี่ยโหลดมาเสร็จปุ๊บเรากำลังใช้งานอยู่อยู่ดีๆฟอนต์นะครับเพิ่งโหลดเสร็จนะครับอัปเดตฟอนต์กลับมานะครับทำให้ประสบการณ์ใช้งานเนี่ยมันอาจจะเปลี่ยนไปด้วยก็ได้ หรืออีกมุมหนึ่งครับในฝั่งของ Technical Developer นะครับข้อนี้สำคัญมากๆครับก็คือการจัดการ priority ของการโหลดในหน้านั้นนะครับหรือว่าเราเรียกว่า DOM นั่นเอง DOM นะครับมันเป็นเหมือนกับการทำโครงสร้างของเว็บไซต์ครับว่าเฮ้ยอะไรที่มันจะต้องถูกโหลดก่อนโหลดหลังนะครับมันควรจะต้องถูกจัดเรียงออกมาอย่างดี เพราะบางทีอ่ะเราเอาบางอย่างไปโหลดทีหลังทำให้พอเว็บไซต์โหลดเสร็จแล้วมันเด้ง แต่บางทีเนี่ยเอาอันเนี้ยไปโหลดก่อนนะครับเว็บไซต์ก็จะแบบถูกจัด structure มาอย่างดีก่อน แล้วค่อยโหลด text โหลดรูปทีหลัง อันเนี้ยก็อาจจะทำให้เว็บไซต์ของเรานะครับได้ค่าคะแนนของ CLS ได้ดีขึ้นนั่นเอง ซึ่งถ้าเราพูดถึง CLS ตัวนี้แล้วนะครับอาจจะเข้าใจได้นะครับว่าเรื่องของการโหลด Layout การโหลด Text หรือว่าการโหลด Element ต่างๆ ที่อยู่หน้าเว็บไซต์เนี่ยควรจะต้องทำให้เสร็จภายในทีเดียว หรือว่าเร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้ เพราะถ้าอะไรอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับเกิดขึ้นช้ากว่าเพื่อนนะครับมันมีแนวโน้มมากๆนะครับที่เว็บไซต์ของเราเนี่ยมันจะเด้งไปเด้งมา ซึ่งข้อเนี่ยครับก็ต้องระวังนะครับคนทำเว็บไซต์เจ้าของธุรกิจนะครับข้อเนี่ยมันทำให้คะแนนของเว็บไซต์เราเนี่ยมันแย่ลงนั่นเอง มาถึงตรงนี้แล้วนะครับ Core Web Vitals ทั้ง สาม ข้อนะครับเป็นอะไรที่สำคัญมากๆ ทีนี้ในมุมเราล่ะ เราจะตรวจสอบยังไง หรือมันจะต้องมี process ยังไงนะครับ เพื่อทำให้ค่าคะแนน Core Web Vitals ของเราเนี่ยมันไม่ได้แย่นะครับ จริงๆ ตามหลักการแล้วเนี่ยอะไรพวกเนี้เราควรจะต้องตรวจสอบในขณะที่เว็บไซต์นะครับยังไม่ได้ launch หรือยังไม่ได้ public ออกไป เช่นอยู่ในขั้นตอนของการพัฒนา หรืออยู่ในขั้นตอนของ staging ถ้าไปคุยกับ developer ครับเราจะเรียกว่าขั้นตอน staging นะครับคืออาจจะมีบางคนที่เข้าเว็บไซต์เวอร์ชันของเราได้ แล้วเข้าไปตรวจสอบปัญหาก่อนนะครับแล้วก็แก้ไขให้มันดีขึ้น ก่อนที่เว็บไซต์เนี่ยจะถูกปล่อยออกมานะครับบนโลกอินเทอร์เน็ตให้กับคนอื่นๆเนี่ยเขาได้ใช้งานกันนะครับทีนี้ในมุมของคนที่อาจจะไม่ได้เป็น developer นะครับเรามีเครื่องมือบางตัวที่สามารถเอาไปใช้ตรวจสอบได้เองเลย ว่าเว็บไซต์ของเรานะครับมีค่าคะแนน Core Web Vitals ทั้ง สาม ปัจจัยเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ประมาณไหนนะครับอยู่ในโซนสีเขียว สีเหลือง หรือว่าอยู่ในโซนสีแดง ซึ่งถ้าอยู่ในโซนสีแดงเนี่ยอันนี้อันตรายนะครับเพราะว่าน่าจะส่งผลหลายอย่าง เพราะอย่าลืมนะครับว่าเว็บไซต์เราไม่ได้ทำกันเพียงแค่แบบวัน สอง วันแล้วมันเสร็จนะครับ มันทำกันเป็นเดือนบางเว็บไซต์ทำกันเป็นปี บางเว็บไซต์นะครับก็มูลค่านะครับตั้งแต่หลักหมื่นหลักแสนไปจนถึงหลักล้านเลย อย่าลืมประเมินเรื่องพวกนี้ แต่ถ้าในมุมของเจ้าของธุรกิจนะครับหรือว่านักการตลาดที่ไม่ค่อยเทคนิคมาก จะมีเครื่องมืออะไรนะครับ วันนี้มาแนะนำสองตัวด้วยกัน เครื่องมือตัวแรกที่คุณสามารถใช้งานตรวจสอบ Core Web Vitals ได้เลยนะครับ ก็คือ Lighthouse Lighthouse นะครับสามารถเข้าใช้งานได้ง่ายๆ ถ้าคุณมี Google Chrome อยู่แล้วนะครับ คุณเข้าไปที่หน้าเว็บที่คุณต้องการจะ test ครับ บางทีเราไม่ต้องเข้าใจทั้งหมดนะครับ แต่อย่างน้อยเราต้องรู้ว่าเราต้องตรวจสอบยังไง แล้วเอาข้อมูลตรงนี้ไปคุยกับ Developer ครับ คุยกับบริษัทที่เขาทำเว็บไซต์ให้กับคุณว่า เฮ้ย ค่าคะแนนตรงนี้มันไม่ดีเลย ไหนๆจะทำเว็บไซต์แล้วนะครับ จะมีมุมไหนนะครับที่สามารถปรับค่าคะแนนให้ดีขึ้น ก่อนที่มันจะถูกเอาไปใช้งานกับ User หรือกลุ่มลูกค้าของเราได้นั่นเอง อีกตัวหนึ่งนะครับที่สามารถเข้าไปใช้งานได้เลยนะครับ โดยที่ไม่ต้องคลิกขวา inspect แบบเมื่อสักครู่นี้นะครับ คือเข้าไปที่ Google ครับ แล้ว search คำว่า Web Speed Insights นะครับ มันจะขึ้นเว็บไซต์เว็บไซต์หนึ่งขึ้นมานะครับ ซึ่งพัฒนาโดย Google นั่นเอง คลิกเข้าไปนะครับ แล้วเอา ยู อาร์ แอล ที่ต้องการจะ test นะครับ ใส่เข้าไปแล้วกด Analyze ได้เลยครับ สิ่งที่จะได้เห็นเนี่ยจะคล้ายๆกับ Lighthouse เลยครับ ตรงนี้ก็ลอง test ดูนะครับว่าเว็บไซต์ของเรานะครับมีปัญหาในเรื่องไหน แล้วก็ไปคุยกับ Developer ให้ถูกจุดนะครับ ถ้ามองภาพรวมนะครับ Core Web Vitals นะครับ จริงๆ อาจจะเป็นสิ่งที่คุณอาจจะเคยได้ยินมาบ้างอยู่แล้ว ถ้าคุณเป็นนักการตลาดออนไลน์นะครับ มีเว็บไซต์ หรือว่าคุณกำลังทำงานกับ Developer Core Web Vitals จริงๆ มันเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับ ซึ่งหลายคนเนี่ยเขามองข้าม มันเป็นตัว metric ที่มันวัดในเรื่องของ user experience แต่มันไม่ใช่ว่า user experience เนี่ยมองในมุมว่าเว็บสวยหรือเว็บไม่สวยนะครับ มันมองในมุมของประสบการณ์การใช้งานจริง ๆ เว็บโหลดเร็ว เว็บอืดไหม เว็บดูตอบสนองช้าหรือเปล่านะครับ หรือว่าเว็บมันใช้งานยากหรือเปล่า ตรงนี้บางทีในมุมของเราอ่ะใช้ emotional ของเราเนี่ยในการตัดสินเนี่ยมันอาจจะไม่ถูกต้องมากนัก ดีแล้วนะครับที่ Google เขามี Core Web Vitals ออกมานะครับเพื่อทำให้นักการตลาดเนี่ยมีตัวเลขใช้ในการชี้วัดครับว่าเอ้ยตัวไหนดีตัวไหนไม่ดีแล้วมันไม่ดีเพราะอะไร คาดว่า Core Web Vitals นะครับจะเป็นประโยชน์ทำให้หลาย ๆ เว็บไซต์นะครับ improve ขึ้นในเรื่องของอันดับบน Google เช่น คุณกำลังทำ SEO อยู่นะครับหรือว่าคุณกำลังจะปรับปรุงตัวเว็บไซต์ให้มันดีขึ้น หรืออีกมุมหนึ่งนะครับบางทีเว็บไซต์เราเนี่ยคนเข้าเยอะ ๆ นะครับแต่ว่าอาจจะยังไม่เคยทำเรื่องของ ซี อาร์ โอ หรือว่า Conversion Rate Optimization ค่าคะแนน Core Web Vitals นะครับเป็นตัวหนึ่งนะครับที่คนที่อยากปรับปรุงเว็บไซต์ให้มีประสบการณ์ใช้งานที่ดีขึ้นนะครับควรจะต้องคำนึงถึงมากๆ และเวลาที่คุณแก้แล้วนะครับเชื่อเลยว่าเว็บไซต์ของคุณจะเกิดฐานลูกค้าเพิ่มขึ้นอีกเยอะเลยครับ